สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเมืองไทยนะครับ มีคำถามมาว่าคุณชัยคะอ่าไม่ได้แต่งงานกับสามีชาวเยอรมัน มีลูกด้วยกัน นะและตอนนี้เกิดอุบัติเหตุสามีเสียชีวิตจะทำยังไงดี นี่คือคำถามนะครับ และผมดูดูมา อ่าจะมีเยอะแยะมากมายที่เด็กที่เกิดที่ประเทศไทย โดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับกับ คุณพ่ออคุณแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับคุณพ่อนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาถ้าสามีเสียชีวิตไปหรือคุณพ่อเสียชีวิตมาจะทำไงบ้างนะครับ อันนี้คือสำหรับคนไทยผมฝากเตือนคนไทยนะ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับผมแล้วบอกว่า เออเราอยู่ด้วยความรัก เรามีความรักด้วยกัน เราไม่อยู่ด้วยกับจดทะเบียนสมรส เรามีลูกด้วยกัน ใบเกิดก็มีอยู่แล้วไม่เป็นไรคุณชัย อันนี้ผมเข้าใจนะ ว่าคุณรักเขา สวัสดีครับยายจ๋าเนาะสวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ ผมเข้าใจว่าความรักของคุณ ความประเสริฐของคุณว่าเรารักเขาสามีอ่ะเขามาอยู่ที่นี่กับเรา โดยที่เขาเอาเงินค้ำประกันที่ประเทศไทย หรือเขาจะมีเงินเกษียณเขามามากกว่า หกหมื่น ก็สามารถอยู่ประเทศไทยค้ำประกันตัวเองได้ แต่ปัญหาเมื่อมีลูกด้วยกันแล้วครับผม เอฟ ซี หลายๆท่าน บางครั้งนะครับ ผมไม่สามารถจะช่วยได้ บางครั้งผมจะไม่สามารถช่วยได้เพราะอะไร หนึ่งนะครับผม มีลูกด้วยกันแล้ว ไม่ได้แจ้งทางสถานทูตว่ามีลูกด้วยกัน แล้วเมื่อเขาตายไปแล้วเนี่ยทางสถานทูตอาจจะพูดได้ว่า เออแล้วเป็นลูกของคุณจริงๆหรือเปล่า มี testament ไหม มีพินัยกรรมไหม มีอ่าดีตรวจ ดี เอ็น เอ ไหม เป็นลูกจริงๆหรือเปล่า คุณทำงานอะไรนะครับ ส่วนมาก ส่วนมากจะอยู่ที่พัทยา อันนี้เราต้องพูดความจริงว่าอยู่ส่วนมากจะอยู่พัทยา แล้วเมื่อเขาตายไปแล้วเนี่ย แล้วคุณบอกมีไง ก็นี่ไง ใบเกิดอยู่นี่ไง ก็เขาคือพ่อเข้าใจ แต่ทางนั้นทั้งนี้มันต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าเขาเป็นลูกจริงหรือเปล่า มีกระดูก อ่ะ มีกระดูกแล้ว มันสามารถตรวจได้อยู่แล้ว กับลูกว่าเขาเป็นลูกกันจริงไหมนะครับผม แต่ผมแนะนำว่า เอฟ ซี หลายๆท่านที่เข้ามาเนี่ยฟังผมเนี่ยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ทำไม คุณไม่ทำตอนที่เขามีชีวิตอยู่ ทำไมคุณไม่ไปแจ้งที่ทางสถานทูต ทำไมคุณไม่พูดกับทางพ่อเขาว่า คุณเราต้องแจ้ง เราต้องให้ลูกสาวคุณถือพาส เยอรมัน พาสวิสหรืออะไรต่างๆ ก็ว่าไปโซนยุโรปเพื่ออนาคตของลูกสาวคุณเอง หรือลูกคุณเอง ทำไมคุณต้องวิยุติว่าก็ อยู่กันด้วยกันได้ ไม่เป็นไร อันนี้คือคุณยุติของคุณเอง แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับอนาคตของลูกคุณได้ที่อยู่ประเทศไทย เด็กมันไม่รู้ตาสีตาสาอะไร เด็กมันอยากอยู่ต่างประเทศ เขามีพาสปอร์ต เช่นเขาถือเอ่อพาสเยอรมัน พาสสวิสสวัสดีครับผม เขาก็สามารถที่กลับมาอยู่ที่นี่มาทำงานหาเงินเขาได้ เมื่อเขาจบที่ประเทศไทย อ่าเขาก็สามารถบินมาอยู่ที่นี่ได้ มาทำงานที่นี่ได้ คุณอย่าปล่อยอนาคตเด็กสิ คุณไม่มีอนาคตจบกับคุณไป แต่คุณอย่ามาปิดอนาคตของเด็กสิครับผม นะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วย คลิปนี้ผมฝากคนที่อยู่พัทยานะครับระยอง หัวหิน ภูเก็ตนเกาะสมุย เชียงใหม่ และกรุงเทพด้วยว่า คุณต้องทำเพื่อลูกคุณ ไม่ใช่ว่าคุณทำด้วยตัวเอง คุณจะไม่แต่งงานปัญหาของคุณ แต่คุณต้องอะไร ต้องให้สามีคุณ หรือแฟนคุณไปแจ้งที่ทางสถานทูตว่าเขาเป็นลูกของสามีคุณหรือแฟนคุณ ถ้าเขาตายขึ้นมา มันไม่มีเอกสารตรงไหนว่าเขาเป็นลูก ใบเกิดมันบอกอยู่แล้ว มันต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ต้องขอขึ้นศาล และใบขึ้นศาลต้องไปแจ้งกับทางสถานทูตอีกว่านี่นะเป็นลูกจริงๆนะตรวจ ดี เอ็น เอ นะ ทางสถานทูตต้องวิเคราะห์อย่างงุ้นอย่างนี้อะไรต่างๆก็ว่ากันไปอีก กลับกลายว่าต้องใช้เงินเยอะไหม ใช้เงินเยอะ แล้วทำไมพวกคุณไม่ทำกันล่ะ แล้วทำไมคุณต้องมาทำตอนที่เขาตายแล้วด้วยทำไมพวกคุณไม่ทำเพื่อลูกคุณบ้าง คุณบอกว่ารักสามีคุณรักสามีไม่เป็นไรไม่มีปัญหา นั่นคือความเอาเปรียบลูกสาวคุณหรือลูกชายคุณ ถ้าคุณรักลูกชายลูกสาวคุณ คุณต้องบอกแฟนคุณบอกว่าไปทำซะ ไปแจ้งซะทางสถานทูต ไปทำให้เรียบร้อยซะ ลูกสาวฉันลูกชายฉันต้องมีอนาคต คุณต้องทำเพื่อลูกของคุณ เนี่ยคุณส่งมาให้ผมเนี่ย <coughs> วันนี้ สวัสดีค่ะ พอดีอยากจะปรึกษา มีค่าใช้จ่ายไหม ผมบอกว่าค่าใช้จ่ายไม่มีฟรี ลูกสาวคนหนึ่ง อ่า เอาเขาอธิบายว่า ชาวเยอรมันนะคะ มีลูกครึ่งกับผู้หญิง อ่า ก็คนไทยนี่นะครับผม นะครับผม แล้วก็สามีอ่ะไปขับรถไปที่ระนอง เสียชีวิตที่นั่น และมีลูกสาวด้วยกันยังเล็กอยู่นะ ตัวเล็กอยู่ จะทำไงได้บ้าง เรียกร้องสิทธิอะไรได้บ้าง ผมก็ถามไปว่ามีใบมรณบัตรไหม ไม่มี เพราะไม่ได้แต่งงานด้วยกัน ผมก็ถามว่ามีใบเกิดของหลานไหม มี เขาก็ส่งมาให้ แต่ปัญหาคือว่า มันก็ยัง ยัง ยัง ยังคาริคาซังอยู่ ไม่ ไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เพราะยังไงก็ต้อง เอ่อ มันใบเกิดก็ต้องแจ้งทางสถานทูต เขาอาจจะรับ มันต้องแปลเป็นภาษาเยอรมัน และสองก็ต้องขึ้นต้องผมแนะนำว่าต้องตรวจ ดี เอ็น เอ โอเคคุณมีกระดูกที่เผาไปแล้วแนะนำว่าก็ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าเขาเป็นพ่อจริงๆนะครับใบตรวจ ดี เอ็น เอ เป็นพ่อจริงแล้วจากนั้นขึ้นศาลไอ้ใบศาลเนี่ยก็ไปยื่นทางศาลทูตว่านี่เขาเป็นตัวจริงนะเขาเป็นลูกจริงมีเอกสารของใบศาลด้วยผ่านทางศาลแล้วพิจารณาของทางศาลแล้ว แล้วก็ว่ากันทางทางกฎหมายของประเทศเยอรมันหรือประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือทางโซนยุโรปว่าลูกสาวคุณสามารถมีสิทธิ์ที่จะนะครับขอพาสปอร์ตทางเยอรมันได้หรือทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้ณจุดนั้นถ้าเขาเป็นคนพ่อเป็นคนประเทศไหนขอประเทศนั้นได้ แต่ทำไมคุณไม่ทำ ฉันรักสามีมาก แต่คุณไม่ได้รักลูกคุณ ผมคิดว่าคุณทำเห็นแก่ตัวมากกว่า ผมคิดว่าคุณเอาจิตใจใต้สำนึกของคุณทำมากกว่า ไม่เป็นไรหรอกหรือความขี้เกียจของคุณที่ไม่ต้องการที่จะให้ลูกสาวคุณเป็นถืออ่า Deutsche Pass หรือว่าพาสปอร์ตของทางประเทศเยอรมัน เพราะอะไร แล้วตอนนี้คุณมาเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือ กลับกลายว่าตอนที่คุณมีลูกด้วยกันคุณบอกสามีคุณไปเลย คุณบอกสามีหรือแฟนคุณว่าไปทำให้เรียบร้อยซะเพื่ออนาคตของลูกเขาอยากอยู่จบเรียนที่นี่เขาจะไปไหนก็ปัญหาของเขาเขาโตแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินของเขาได้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเดินทางไปที่ไหนประเทศของพ่อบ้านเกิดของพ่อเขาไปทำงานที่นั่นทำมาหาเงินก็ได้หรือไปเรียนต่อที่นั่นก็ได้ สวัสดีครับคุณสาวนะครับผมแล้วก็คุณวราพรนะครับคุณ วงจันทร์นะครับคุณ ชันน้อยนะครับผมแล้วก็หลายๆคนที่เข้ามาสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ผมฝากเตือนเลยนะครับคนไทยที่อยู่ประเทศไทย เพราะต่างประเทศไม่มีปัญหา <coughs> เพราะต่างประเทศมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะมันเข้าระบบอยู่แล้วแต่คนไทยเมื่อนะครับเกิดลูกขึ้นมาแล้วนะครับผมจะเป็นลูกชายลูกสาวลูกอะไรแล้วแต่คุณอะไปแจ้งซะ บังคับเลยบอกแฟนคุณเลยว่าถึงเราจะไม่แต่งงานกันลูกต้องมีสิทธิ์ที่ได้รับสิทธิ์ในข้อนี้ โอเคไหม ทุกท่านเข้าใจนะครับผม พอเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะง่ายในการทำงาน นะครับผมคุณไม่แต่งงานก็ปัญหาของคุณ แต่อย่าทำให้เด็กมีปัญหา ขออนุญาตนะถามค่ะขอคนหนึ่งได้ไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนมีลูกกันสามคนแต่ลูกเรามีพาสปอร์ตทั้งไทยและฝรั่งเศสอันนี้หมายความว่าตัวแฟนเราต้องแจ้งสถานทูตถูกต้องครับพ่อเขาแจ้งทางสถานทูตแล้วครับผม ไม่มีปัญหาครับ นะครับแต่บางคนยังไม่มีพาสปอร์ตทางทางนั้นเลยอันนี้ของคุณอ่ะลูกชายลูกสาวคุณสามารถที่จะไปอยู่ที่ฝรั่งเศสได้สามารถที่จะถ้ามีงานอะไรต่างๆถึงว่ามีงานอ่ามีงานร้านอาหารและมีงานต่างๆไปหางานทำก็สามารถอยู่ที่นั่นได้เลยไม่มีปัญหาแต่คุณจะมีปัญหาการเข้ามาคุณสามารถถ้าสมมติว่าคุณจะติดติดตามลูกมานะครับติดตามลูกก็สามารถเข้ามาได้แต่ถึงอายุสิบแปดประมาณนี้ต้องดูกฎหมายของทางฝรั่งเศสว่าเป็นไงบ้างอันนี้ต้องขอขอขอตรวจสอบคุยกับทางทนายก่อนว่าเป็นไงบ้าง แต่คุณมีสิทธิ์มีสิทธิ์ผมคิดว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาอยู่ที่นี่มาดูแลลูกจนอายุสิบแปดประมาณนี้นะครับผม เนาะ โอเคไหมอันเนี้ย สามีคุณหรือแฟนคุณทำแล้วดีมาก นะครับดีมาก โอเคไหมกฎหมายที่ประเทศไทยนะครับเนาะก็สมมติว่า <coughs> โทษทีครับถ้าสมมติว่าแฟนคุณเสียชีวิตไปก็มีสิทธิ์ได้เพราะว่าคุณยังอยู่กินกับเขาข้างในบ้านก็มีสิทธิ์ได้ด้วยนะครับที่ประเทศไทยเนาะแต่ต่างประเทศก็ต้องดูก่อนก่อนว่าข้อข้อกฎหมายเป็นไงบ้างแต่ลูกของคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอันนี้ดีมากเลยอันนี้ชมเชยว่าแฟนคุณทำได้ดีมากถึงจะเลิกลากันไปจะเกลียดไงแต่อย่างน้อยลูกชายลูกสาวคุณถือพาส ของประเทศฝรั่งเศส ก็ประมาณนั้นนะครับผมนะโอเคต่อไปนะครับ เอฟ ซี ครับผม เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น เป็นเรื่องที่ยาก ผมอยากฝากเตือน คนนั่งฟังนอนฟังนะครับผมหรืออยู่กับแฟนคุณ เอาเรื่องนี้ไปคุยกันซะ นะครับเอาเรื่องนี้ไปคุยกับแฟนคุณซะว่าที่รัก ทำเถอะเพื่อลูก ถ้าเธอเธอเกิดอะไรขึ้นตายไปจะมีปัญหาเยอะทำเพื่อลูก แล้วเอาคลิปผมให้เขาฟังก็ได้อธิบายให้ฟัง บอกแล้วก็คุณชัยเอกสารรับรองเอกสารได้ได้หรือเปล่าคะฉันมีเอ่อฉันมีผลประโยชน์อะไรบ้างก็บอกทุกอย่างค่ะตอนนี้ต้อง เอ่อเป็นของฉันแต่ฉันไม่เชื่อว่า อะไรนะ เดือนละสี่หมื่น มันแล้วไอ้เงินเดือนมันแล้วแต่ครับผมพูดไม่ได้ว่าเขาจะได้เงินแม่ไม้อะไรบ้างมันไม่สามารถพูดได้นะครับต้องตรวจสอบก่อนนะครับผมเนาะ ต้องตรวจสอบเพราะทุกคนนะครับผมทำงานไม่เหมือนกันบางคนทำงานอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะบอกเอาทำไมคนนี้ได้น้อยคนนี้ได้เยอะเพราะอะไรเพราะการเสียเกษียณเสียเงินค่าเกษียณของตัวเองนะครับผม ประมาณนี้ ฉันจะทำอย่างไรบางค่ะบ้างค่ะคุณชัยฉันกับแฟนไม่มีลูกด้วยกัน อ่าถ้าไม่มีลูกด้วยกันก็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 ไม่ คุณแต่งงานกันหรือเปล่าต้องดูเดี๋ยวอันนี้ที่ที่หลังผมขอประเด็นนี้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยว่ากันนะครับ นะครับคุณอูนพรนะครับ นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมแต่ฝากเตือนสาวไทยที่อยู่ประเทศไทย นะครับผมฝากเตือนสาวไทยที่อยู่ประเทศไทยว่า ทำซะเพื่อลูก ถ้าแฟนคุณเสียชีวิตขึ้นมาปุ๊บงานเข้า เงิน ต้องทำเรื่องนี้ต้องทำเรื่องนี้ต้องทำเรื่องนี้นี่มาเงินเนี่ยเงินต้องใช้เงินแหละในการทำงานทุกอย่างแล้วเงินคุณมีไหมไม่มี เพราะฉะนั้นการที่เราจะแก้ปัญหาณจุดนี้ณจุดนี้แฟนคุณยังมีชีวิตอยู่คุยกับเขาให้เรียบร้อยซะแล้วไปทำให้เรียบร้อยซะ ถ้าเขาตายขึ้นมาปุ๊บมันงานใหญ่ นะครับมันใช้เงินอย่างเดียวพอใช้เงินปุ๊บคุณก็ไม่มีเงินแล้วนะครับการขึ้นลงขึ้นศาลเอ่ยเป็นผู้รับมรดกของลูกสมมติว่าสามีแฟนเขามีบ้านอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือเยอรมันนะครับเราก็ต้องขึ้นศาลอีกทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับผมคิดว่ามันใช้เงินอย่างเดียว นะครับมันใช้เงินอย่างเดียวเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ เอฟ ซี เนี่ย รีบทำซะตอนนี้ นะครับรักลูกคุณไหมอ่ะคุณรักไหมผมมีลูกมีหลานผมรักลูกลูกหลานผมนะ คุณก็รักลูกเพราะถ้าคุณรักลูกคุณนะครับคุณทำตัวนี้ขึ้นมา คุณบอกแฟนคุณว่าให้ไปทำส่วนคุณจะรักตัวเองไม่รักตัวเองช่างคุณผมไม่สนใจแต่คุณต้องทำเพื่อลูกคุณเพื่ออนาคตของเขา อย่าทำให้ลูกคุณตกต่ำ คุณต้องทำให้ลูกคุณ ขึ้นไปข้างบน ทำเพื่ออนาคตของเขาถ้าคุณรักลูกคุณจริงนะคุณทำเพื่ออนาคตของเขานะครับผม โอเคไหม ประมาณนี้ วันนี้ก็มาไลฟ์สดแบบสั้นๆ นะครับใจความดี และผมอยากให้ เอฟ ซี หลายๆคนนะแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เพื่อเตือนสติคนไทยสาวไทยที่อยู่ประเทศไทย ฟังนะ ฟังคลิปนี้นะทำซะเพื่อเลิกตัวเองขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังแล้วก็กรุณาแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ